เวฟเงินล้านล้านหนึ่งไม่ได้แข่งกับใครเขาให้ตังค์มาล้านหนึ่งแล้วมาดูว่าความชอบในการแต่งรถของแต่ละบุคคลสไตล์ detail ในการแต่งกับงบประมาณ1 ล้านบาทมันจะได้อะไรบ้าง
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกู
ที่เราอยู่กันที่ร้านเฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลือง H2 นะฮะ
เสียงมายัง
สวัสดีครับ
แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ล่าสุดเนี่ยฝากติดตามของนายเฮงเป็นโปรเจกต์อะไร
แวบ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 
เป็นเวฟเงินล้านล้านหนึ่งไม่ได้แข่งกับใครเขาให้ตังค์มาล้านหนึ่งแล้วมาดูว่าความชอบในการแต่งรถของแต่ละบุคคลสไตล์ detail ในการแต่งกับงบประมาณ1 ล้านบาทมันจะได้อะไรบ้างทำไว้ มันเหมือนเครื่องประดับอะลูกพี่คนที่เขามี budget ที่จะสร้างได้เขาก็จะสร้างเพื่อสนองตัวเองแล้วก็ ทำเพื่อความบันเทิง ให้พี่น้องได้รู้ว่าอะไรประมาณนี้ทำอะไรหาซื้อได้ที่ไหน มันมากับรถอะไรอย่างเช่นปั๊มดีๆเนี่ยทุกคนรู้จักแบมโบแล้วมันใส่รถอะไรอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะให้รายละเอียด detail ว่าไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้นะนี่นี่นะ ประมาณนี้
จะทำเป็นแบบ story เลยครับว่า
story
สั่งซื้อมาเท่าไหร่
ใช่
ติดตั้งไปยังไง
แล้วก็เราก็อยากจะให้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยโอลีนเนี่ยใส่กันทั้งประเทศ
ครับ
รู้บอกว่าโอลีนแต่ละตัวมัน
น้ำมันพืชอะนะน้ำมันพืชอะนะ
ตัว จ้ะว้าย โอกระบาดโอลีนเนี่ยมันมีกี่ตัว
อืม
หมุดทองคืออะไรธรรมดาคืออะไรสีดำคืออะไรเดี๋ยววันนี้จะมา ใส่อะไรจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆโชคโชคโชค
อะไรอะอะไร โชคเป็นไรอะ
โชคของอะไรอะแบบ
โอเคดีครับผม
โอ้โห
นี่ เป็นไง
โชคออกไปดี
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างใช้งาน
โอเคดีหนึบครับ
หนึบเลยแบบคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยใช่ไหม
ช่วงท้ายเดินนะไม่มันนิ่งเลยนะ เพราะว่าตอนวิ่งไปอ่ะรู้สึกได้เลยแต่หน้าเบาไปหน่อยแก้ข้างหน้าใหม่หน้าเบาแต่ช่วงหลังมันได้แล้ว
น่ะประมาณนั้นครับประมาณ
มาดูว่าล้านหนึ่งได้อะไรบ้าง
ใช่จากนั้นนะได้ MK เราหนึ่งหม้อแน่นอนถ้าเราได้ตังค์มา
ล่อก่อนเลย
รอก่อนเลยอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ท้องต้องอิ่มก่อน
อิ่มก่อนสมองให้แล่น
กองทัพเดินด้วยท้องแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปสำหรับโปรเจกต์เว็บ1 ล้านบาท
ใช่
ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูว่าเรามีอะไรแล้วก็นี่ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง product ที่เอามาให้น้าเฮงลองใช้ดูเรียกว่า
อ่า
item
สนับสนุนกัน
ใช่
เป็นกล่อง ECM Standalone King Deck นะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยจะเป็นกล่องที่คุม2หัวฉีดได้ด้วย แยกอิสระระหว่างหัวฉีด1กับหัวฉีด2มี2ฟังก์ชัน2 map เหมือนกันจะเอาไปทำ2ระบบก็ได้ แล้วแต่
ก็เป็นเทคโนโลยีที่ออกมารองรับออกมารองรับฝีมือช่างไทยออกมารองรับไอเดียสำหรับคนที่ อยากจะทำอ่ะบางทีอยากจะทำแต่มันไม่มีอะไร support มันก็ไปต่อลำบาก
ครับ
ฉะนั้น จานทำมา นี่จานทำมานี่คนทำอยู่ข้าง
ไม่ทราบว่า
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าจะเอา
เอาเลย
ไปสปอนเซอร์กับรถ ในโปรเจกต์เว็บ1 ล้านบาทของนายเฮงได้ไหม
ได้ลูกเว
ใส่ตัวนี้ลองได้ไหม
ได้
คนจะได้ติดตามดูว่าเว็บ1 ล้านบาทของนายเฮงเนี่ยแน่นอนความแรงมันต้องไม่ขาดต้องมีแน่นอน
ต้องมีแน่นอน
ได้
และที่ทำงานเมื่อกี้ part อะไรบ้างที่จะใส่เข้าไป
โอ้ยมันก็จะเป็น part ที่เกี่ยวกับ
แต่ผมจอง ECM ก่อนเลยนะ
เป็น part ที่เกี่ยวกับพวก ของแต่งที่คนเขาชอบแต่งกันอาทิเช่นหนึ่งแบมโบ
อ่า
โมลาด
ตัวนี้เบอร์ไหนสวยเลย
โอลีน โชว่า อะไรอ่ะเนี่ยมันก็ตัว top แล้วเนี่ย
ตัวท็อปชั้นนำหมดเลยนะ
ละล้านหนึ่ง แบ่งให้เครื่องยนต์สัก10%ก็ต้องมี100,000
100,000แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็น
พอไหมเดี๋ยวผมทำก่อนใส่หนึ่งสำหรับเครื่องยนต์
เครื่องยนต์อย่างเดียว
เครื่องยนต์เนี่ยพอครับแต่ว่าถ้างบเครื่องยนต์พอแต่ถ้ารวมค่าช่างค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟไม่พอเพราะเดี๋ยวเราจะไปรีดกับมัน
เอางั้น เราตีว่าเครื่องยนต์เราจะใช้เงินเท่าไหร่นี่เราแบบคร่าวๆแปลนไว้ว่า
ก็อยู่ประมาณ
เพราะตีหม้อคืนนึงนี่ก็หลายบาทแล้ว
ใช่ใช่เพราะเราจะใช้ตังค์เขาไง
ตีช่าง
ก็อยู่ประมาณ 100,000 กว่าบาทเนี่ยแหละ
อ๋อ เอาสมัยทั้งหมดนี่ลงบินได้แต่ผมมาช่วยทำ
ลงบินได้ ใช่ ลงบินได้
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 ดูซิว่าเราจะใช้เงินคุ้มค่าไหม1 ล้านบาทจะเหลือเปล่า
ใช่ เราไม่รู้แต่เรารู้ว่าแผนมันคือ1 ล้านบาทเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องซื้อของทั้งหมดใส่1 ล้านบาทซึ่งมันอาจจะ700,000หรือ800,000เดี๋ยวมาดูกันว่าของแต่ละชิ้นมันเป็นเท่าไหร่แต่งบมันประมาณนี้ เพราะเกินคงไม่ได้เพราะเขาให้มาแค่นี้
ครับ
เหลือก็คงคืนเขาไปนะครับว่ามันจะได้โปรเจกต์แต่สิ่งที่เราได้แน่นอนได้รู้จักก็คือ
อืม
ไอโชว่าแกนดำเนี่ย
อ่า
มันกำเนิดเกิดขึ้นมายังไง
อืม
จริงๆแล้วมันไปใส่รถอะไร
มันอยู่ในรถรุ่นอะไร
เพราะว่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเอ๊ะไอ้นี่มันของนอก
งงอยู่ว่าเอ๊ะ ใช่
สั่งนอกมาแล้วที่เมืองนอกมันมีเว็บขายปะ
อ่า
ผมเชื่อเหลือเกินว่า ของแบบนี้คุณอาจจะเคยเห็น แต่วันนี้คุณจะได้เห็นอีกครั้งแล้วคุณจะได้รู้ว่า detail ของมันเนี่ยแบมโบ้ ตัวซิ่งไม่ซิ่งคืออะไร แล้วทำไมมันต้องมีวาล์วปลดไอ้2-3 หมื่นไอ้สีสีทำไมมันแพงจังวะ มันอยู่ในรถอะไรจริงๆผมตั้งใจให้ข้อมูลพวกนี้ ไปสู่คนที่เล่นรถ และจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ติดตามมันเนี้ยจะต้องเป็นคนกลุ่มที่มีความรู้อยู่แล้ว ฉะนั้น
จริงๆผมไม่รู้เลยนะพวกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยผมก็จะรอติดตามเพราะจริงๆผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับไอ้แต่งสวยงามครับ
โปรเจกต์เนี้ย เราเนี่ยมีโอกาสได้ทำผมทำแล้วเนี่ยผมถ่ายรูปแอ๊กก็ได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าผมทำแบบเนี้ย
ต้องสุด
มันสุดแล้วพวกคุณได้ประโยชน์ด้วย คุณจะได้รู้ว่ากระบัดหมุดทองทำไมต้องหมุดทอง พวกเนี้ยทำไมต้องโมลาดโมลาดเกิดจากไหน
อืม
ไม่ใช่โมลาด1,200อะ ใช่ไหมอาจารย์นะ
นี่เวลา 1,400
ไอ้นี่1,600
อันนี้1,600
ว่าโมลาดจริงๆอ่ะต้นกำเนิดทำไม
คนกันเอง1,500 ได้ไหม
อ่า
ได้อาจารย์ เนี่ยทำไมเวฟเท่ๆเนี่ยต้องยางแบล็ค
อ่า
ยางบัตแหลก
Back rack เนี่ย คือเนี่ย
สั่งมาจากที่ไหน
ใช่
ใช้กับรถอะไร
ผมจะทำ detail พวกนี้ให้พวกคุณได้เห็นของได้รู้จักอะไรและรู้จักที่มาที่ไปแล้ววันใดผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนอยากจะทำรถแบบนี้หมดแต่วันนี้ผมเอาแนวทางแนวคิดมาให้ดูแต่ตอนนี้ กำลังจะเริ่ม
อ่ะเดี๋ยว
ได้เจอแน่นอน
เมื่อกี้นี้วางเครื่องไว้ประมาณ150,000
150,000
สเปคเครื่องดีกว่า คุณอยากจะได้รู้ว่า จะวิ่งประมาณไหนจะวางลูกชัก
อ่า
เรือนอะไรยังไงบ้าง
ผมวางโปรเจกต์ไว้เป็นรถ street use สตาร์ทมือนะครับแล้วก็เป็น body รถทรง รถสวยงาม
รถอะไรก่อนดีครับเวฟอะไร
รถ เป็นเวฟตัว ไอตัวแพงๆอะไรวะ
เดี๋ยวขอ ดูตัวนั้นหน่อย
ไอตัวที่มันชุดสีมาแล้วไอชุดสี 3-4 หมื่นอะ
อ๋อไอเวฟหัวฉีดตัวแรก
ใช่เป็น limited
ตัวแรก
เดี๋ยวแอดมิน
เนี่ย ถ้าได้ตังค์มาล้าน
ตัดวิดีโอขึ้นรูป
นี่เลย
ถ้าได้ตังค์มาล้านหนึ่งต้องเก็บค่าโครงค่ารถแม่งก่อน
นี่เลย
16,000
<laughs> นี่ต้องเก็บค่าสั่งเปลือกรอด้วยนะเนี่ย
ใช่ สั่งไปแล้วเดี๋ยวจะดูว่าเนี่ย 16,000เหลือแค่นี้เพราะเราซื้อรถมือสองมาทำ
ต้องงบไป
เอาแค่โครง
เท่าแค่โครง
ที่เหลือเราจะเบิก
เบิก นะครับ ก็คือ เพื่อความสุข ถูกไหมคนเรามันก็
เป็นวิทยาทานเลยด้วยนี่คือมันนอกจากเรื่องความสุขนะ
แต่ตัวนี้สีสวย สีสวยจริงๆ
วิทยาทานที่ให้กับคนที่แบบว่า อาจจะไม่ได้มีเงินเล่นแต่จะได้รู้
ได้รู้
อ่า
ประวัติความเป็นมาราคาที่แท้จริง
อ่า
แล้วคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งความฝันว่าวันหนึ่งคุณจะทำงานเก็บตังค์หรือสร้างประโยชน์แล้วมีเงินมาเล่นแบบนี้
หรืออาจจะไปเจออะไรแบบนี้อ๋อไปอยู่กับเรานี่เอ้ามันมีค่านี่หว่ามันแพงนี่หว่าบางทีมีนะบางทีมี
ใช่ ใช่ ฉะนั้น เราก็อยากจะบอกให้เขารู้ว่าอะไรมันเป็นหนึ่งในความสนุกจัน
อืม
สองข้อมูล นะครับบางที บางคนซื้อมาใส่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรทำไมต้องลอสซี่
อ่า
ปั๊มลอสซี่เวลาไปหยิบดูไม่เห็นมีลอสซี่เลยลอสซี่อยู่ตรงไหน
รถซี่ขี่เวฟเปล่าวะ
เออ
ใช่
เออ
นะครับคือเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคร่าวๆเนี่ย พวกไล่ลมพวกเต่า
อ่า
พวกลอสซี่ พวกโมลาด นะครับ พวกวาปดต่างๆชุดสี
จัดเต็ม
และเครื่องยนต์นี้ โปรเจกต์เด็กอ้วน4วาล์ว5เกียร์
อือหือ
แล้ว4วาล์วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็น4วาล์วตัวไหน
นี่ชักไหม
อ่าเพราะมีหลายตัว
นี่ชักไหมฮะ
ชัก
นี้
ชักห้า
5 แต่มันเป็นโปรเจกต์ที่ว่าเป็นสตาร์ทมืออาจจะ
ลูกเราครับลูกขนาด
66ชัก5
6 6ชักห้าอ่ะเป็น
อ่า
ส่งเครื่องตลอดีกว่าว่า
ใช่
รถใช้งาน
ง่ายๆ
นะครับอาจจะดูว่า GPS ไม่ดุดันแต่อย่างน้อยก็ต้องมี180นะครับ180เพราะว่ามันอยู่ใน street use
เพราะเกินอย่างนี้น่าจะ
นี่จะบอกวางแบบถ่อมตัวมากเลยนะเนี่ยจะบอก
เพราะว่าเกินตัวอย่างนี้ก็สงสารชุดสีแล้ว
ใช่
มันซื้อมาแพง
ใช่นะครับก็เลยทำที่อยู่ใน look ที่มันเป็น street use แล้วก็ เป็นทำเพื่อความสุขเพราะว่าเจ้าของรถแม่งหนัก100 กว่าโล
พูดถึงสปอนเซอร์ได้ไหม
ได้ลูกพี่
เจ้าของโปรเจกต์แนะนำว่านิดนึงนะฮะเผื่อใคร
โปรเจกต์ก็เป็นเจนุชกับ พี่อาร์มก็คือเจ้าของรถคนที่สร้างตัวแถมเนี่ย
นี่
นี่คือตัวแถมเลย
กล้องมาทางเซอร์บิโก้สีเหลืองนะฮะ
ครับก็คือ เขาก็ทำรถแบบเนี้ยอย่างเซอร์เนี่ยทำมานะ เจ้าของรถ100 ฟโลขี่ทีเดียวท่อบุบแล้วมันไม่ขี่เลยมันบอกว่ามึงดูแลให้กูด้วย
เขาเสียดายท่อใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
แล้วเขาก็ยังมัน อย่าคิดว่าคนที่เขาเสียเงินทำรถแล้วไม่ดูแล เชื่อผมไหมว่าวันดีคืนดีเขาก็เอาผ้ามาเช็ดรถเขา รถเขาจอดเช็ดรถเขาก็คือของของเขาเราดูแล คือคนพวกนี้มันมีความชอบในการแต่งรถ
อ่า
คุณค่าทางใจ
ใช่ครับ
อันนี้ในผมถามหน่อยสำหรับกระแสดราม่าเยอะๆเพราะว่ามันจะมีบางฝั่งที่บอกว่าเฮ้ย แต่งเว็บล้านหนึ่ง ทำไมไม่ไปซื้อ S1000 ทำไมไปซื้อซุปเปอร์ไบค์ อันนี้ถามใน
อืมอืม
ไม่ต้องดราม่านะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเฉพาะอันนี้เราถามนะหิงว่า
อ่า
คิดยังไง
อ๋อมันก็มี S1000
อ่า
แต่หมายถึงว่าถ้าเป็นเราอ่ะ
อ่า
มันไม่เหมือนกันลูกพี่ S1000 เนี่ยมันขี่ยังไงพี่จะขี่ S1000 ยังไงให้เมียซ้อนเขาแต่งเวฟสมมติว่า1 ล้านบาทเนี่ยรถมันต้องขี่ได้สตาร์ทมือบึ้มเมียซ้อนกอดไปตลาดได้บึ้งท่อเงียบๆ S1000 ไปสิเมียตุดด่งแล้ววู้วู้วู้
ก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่งก็ถือไม่ได้แล้ว
ลูกพี่คือแต่ถามว่าเขามีสิทธิ์ซื้อ S1000 ไหมมีแต่คือบางครั้ง เพื่อน ในกลุ่มสังคมเขา เวลาอยู่กับเพื่อนกลุ่ม S1000 เขาก็มี S1000
อ่า
บางครั้งเขาจะไปกับเวฟเนี่ยขี่ S1000 คนเดียวมันไม่ได้เขาก็ขี่เวฟฉะนั้นการเลือกรถเนี่ย มันพูดยากลูกพี่บางคนทำมอเตอร์ไซค์ทำมังกี้กัน300,000แรงสู้เวฟได้ไหมแรงไม่ได้แต่ทำไมอ่ะก็ผมมีความสุขในการทำรถ
อย่างในมุมมองของผมเนี่ยสมมติ เราจะแต่งล้านหนึ่งใช่ไหมผมก็มองต้องมี10 ล้าน หรือยังเราง่ายเรามีเงิน10,000อ่ะเราแต่งรถ1,000 ไม่ใช่เรื่องแปลก
ต้องมีเงินก่อน ไม่เอาหมู
ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องมองกลับว่าโอ้โหเขาแต่งล้านหนึ่งเขาก็ต้องมีอย่างน้อยๆก็
เดี๋ยวมาพัดลม
ใช
ต้อง
่
มี10เขาถึงจะกล้าใช้มาเขาเรียกว่าใช้เล่นๆนะใช้เล่นๆแต่สนองความต้องการของตัวเอง
ใช่ แต่อย่าลืมว่าระหว่างทางของเขา
อ่า อืม
เราเห็นว่าเขาฟักเงินมา1 ล้านบาทมาทำแต่เราไม่รู้หรอกว่าวันที่เขาคนพวกนี้ผมจะบอกให้เลยนะ
เออ
เขาจะมีวิกที่ทำงานเขา
อืม
6 เดือนนี้ไม่ต้องมาเจอกันเจอกันเย็นๆพอ
อืม
เช้าเข้าไร่เย็นดูลูกน้อง
อืม
เขาทำงานแบบ 100% เลยไร่อ้อยอ่ะคนที่ไปทำไร่อ้อยเป็นพันๆไร่อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือ
เขาบอกให้ดูตอนหาบ้างอย่าดูแต่ตอนใช้
เสียไรอ้อยเลยใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่ ถึงเวลาเขาทำเนี่ยหน้าไร่อ้อยหน้ามันนะไม่ต้องมาคุยกัน เขาทำติดล้อถึงเวลาเขาก็จะหยุดเวลาอ้อยเขาอยู่ตัวแล้วเขาก็หยุดพอหยุดปุ๊บ เขาบอกว่าเขามีเงินนะเขามีเงินไม่เยอะหรอก แต่เขาได้ใช้ชีวิต
ไม่มีเวลาใช้ <laughs> เออ
เขามีเงินไม่เยอะหรอกเขาอาจจะแต่งรถแล้วเหลือตังค์ไม่เท่าไหร่แต่คือเขาได้ใช้ชีวิตเพราะเขาก็ยังทำงานอยู่เขาใช้ไปเท่านี้พรุ่งนี้เขาก็ทำงานหามาใหม่ฉะนั้น
อืม
ผมอยากจะให้คนที่มองหลายๆมุมว่าคนที่แต่งรถเคสนี้ จะเป็นอย่างนั้นนี้บางครั้ง ใน จะบอกว่าในที่มืดมันก็มีแสงสว่างเล็กๆอยู่เสมอในที่สว่างมันก็มีแสงไอ้มุมมืดๆอยู่เสมอฉะนั้น
จุดบอด
เอาเป็นว่าไม่ต้องดราม่าเอาเป็นแบบ
ทางใครทางมันดีกว่า
เอาแบบว่าผม
ชอบใครชอบมัน
ทำให้พวกคุณมีความสุขในการที่แต่งรถแล้วก็เอาความรู้ที่เกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่าง เชื่อผมเถอะ บางคนชอบในขณะที่ ยอมเบียดเบียดกินมาม่าแล้วกูได้แต่งรถถ้าคุณเป็นคนแต่งรถคุณจะรู้
เคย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 
ถ้า
ต้องชอบอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน
เออต้องชอบก่อน
คุณแล้วคุณจะรู้
อืม
คุณเคยซื้อคนพวกนี้นะมันจะต้องผ่านจุดที่ซื้อของมีตังค์10,000ซื้อของ 9,500 เหลือตังค์กลับบ้าน
มีต้องมี
500 ก็ซื้อแล้วกินมาม่ากับอะไร เขามีความสุขกัน
อันนี้น้องผมเป็นอีกแบบหนึ่ง มันซื้อแพงแต่บอกเมียถูก <laughs> แล้วจำราคาผิดลูกค้ามาถามความแตก
บอกไม่บอกนี่ ผมจะบอกให้ ไอ้นี่ทีแรกก็หลอกเมียไปหลอกเมียมาเฮ้ยตังค์หายไปไหนโอ้ยมึงไม่รู้หรอกมันเป็นค่าเงินเยน
เป็นไหม
นี่
ตัวเลขมันเยอะมันเป็นค่าเงินเยนมึงแปลไม่ถูกหรอกทำไปทำมาตังค์เริ่มหาย ค่อยๆมอบ
ไปมอบตัว
มันเป็นค่าเงินเยนใครลองเอาไปใช้ดูเมียเฮ้ยเท่าไหร่10,000 10,000 เยนมึงเป็นค่าเงินเยน ไอ้ลองดู
ไปลองดูเป็น
ไปลองดู
เหมือนเย็นต้องหารสามนะเออ
ทริคเป็นทริค เอาตัวรอดได้
เอาตัวรอดได้มันเป็นเงินเยน
อย่างน้อยตอนนั้นยังไม่โดนด่าเขายังงงอยู่
ใช่มันงงพอบ่อยๆเข้ามาเริ่มจับได้เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว จริงๆแล้วการแต่งรถเนี่ยมัน เป็นความชอบส่วนบุคคลอาจารย์
ครับ
นะครับสำหรับคนเนี้ย ซื้อมัน เอาแค่เนี้ย
นี่ถามอีกกรณีหนึ่งพอดีตอนผมไปโพสต์วิดีโอตัวเว็บแวนเนี่ย เวลามันดีแล้วสนาม เทพนครที่ได้แชมป์ต่างประเทศมันมาถามขอซื้อถ้าคิดว่าจะขาย
ขายครับ
เท่าไหร่
ถ้าเป็นบล็อกเครื่องยนต์อย่างเงี้ยผมขายประมาณ 65,000 บาท
อืม
ถ้ายกลำ
แต่ส่วนมากที่เห็นเขาซื้อคือเขาจะเอา
ยกลำก็ 100,000ไอ้ถ้าเป็น body โคบิเนียมเนี่ย
เอาทั้งลำ
อยู่ประมาณไอ้โครงเหล็กเนี่ยก็อยู่ประมาณ 85,000
เท่าที่เจออีกเขาไม่ให้แต่รถเลยตอนที่แข่งเลยส่วนมากที่เจอ คือจ่ายตรงนั้นแล้วก็ต้องหิ้วเลยหิ้วหน้าเส้นราคาหน้าเส้นอีกเท่าไหร่
หิ้วหน้าเส้น
จริงๆแล้วนะผมมาขายเท่านี้
อืมโอเคครับ
เพราะว่า ถามว่าบางคนจะมองแพง มันก็มีรายละเอียดในการทำบางคนอาจจะว่ามองว่าถูกแสดงว่าเขามองเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นฉะนั้นมันก็อยู่ที่คนจะมองแต่ การทำรถมันกว่าจะจบ ระหว่างทางไม่มีใครเราบอกเราว่าพี่ครับกลางบินลูกสูบ5 ลูกไม่ได้
อ่า
ฉะนั้น ใครชอบ ก็ยินดีครับ
โอเค
นะครับ
จะได้ตอบคอมเมนต์ให้ถูก
อ่า
ยินดีครับ
เพราะบางทีเวลาผมโพสต์วิดีโอไปแบบของช่างหลายๆคนที่แบบเราไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศที่เข้ามาถาม
เอาเร็วๆท้ายถูกนะครับ ใบหน่อยได้ไหมเนี่ย
ครับ
ลืมอีกข้อหนึ่งคันนี้ใส่ลูกขนาดเท่าไหร่นะผมจะได้ไปตอบเขา
ลูก 59ลูก standard เลยครับ
ลูก 59 มิล
Standard เลยครับ และจะบอกอะไรให้ว่า ไอ้เว็บคุยกับอาจารย์ว่าจริงๆแล้วผมจะใส่ให้ดูว่ามันต้องจูนยังไง มันจะต้อง ทำระบบไหนทำอะไรยังไงเนี่ย King Deck ECM เนี่ย นะครับเพราะว่า เราก็จัดวางเป็นระบบหัวฉีดอยู่แล้ว
ครับ
ตรงสโลแกนหัวฉีดตัวเลขไงมันใส่กระบูไม่ได้ตลก
แต่เท่าที่ผมเคยลองเนี่ยมันเหมือนมีกล่องสองใบอยู่ในใบเดียวเลย
เราก็เฟี้ยวดีจานเลือกใช้ได้
คือเหมือน คืออย่างนั้นเลยจริงๆมันไม่ได้เปรียบเทียบคือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
คือมันแยกอิสระทั้งองศาฉีด ก็คือแยกไปเลย องศาฉีดหัวฉีดที่หนึ่งที่สองเนี่ยแยกกัน ตารางน้ำมันแยกกัน
แยกคนละหน้านะอยู่คนละหน้าเลย
แยกคนละหน้า คือเหมือนมีสองใบก็คือเหมือนจูนสองกล่องอะแต่ว่าเราเปิดมาคนเดียว
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า
เหมือนน้าตู่อ่ะแกใส่กล่องสีแดงสองตัว
สองหัวฉีด
นั่นเลยเหมือนกัน
อย่างเงี้ย
ใช่
เลยอันนี้คือมีสองใบแต่เรารวมไว้ในใบเดียว
อันนี้ แต่เรารวมมาอยู่กล่องเดียว
ได้ น่าสนใจน่าสนใจก็ เดี๋ยวมาดูว่าออกเป็นรูปแบบไหนนะครับ
จะจากสถิติ6ถ้าเป็นรถแข่งก็อยู่66ใช่ไหมฮะ
ใช่
6.6 วิลองดูว่า ฉีด2หัวแบบอิสระแล้วมันจะดีขึ้นไหม
ใช่
ได้มาอีกสักเท่าไหร่ มันก็ไปดู ส่วนใครที่สนใจ
เฮ้ยถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ช่างก็ ในเขตพื้นที่สุพรรณเนี่ยเดี๋ยวเรามีมาจัดอบรมนะ
ได้ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ที่อาจารย์พูดเนี่ยตรงกับที่ผมทำอยู่เลยคือมันคือสถานีเพื่อการเรียนรู้และการแบ่งปันและถ้าอาจารย์กรุณามาจัดอบรมเนี่ยใครไปอยู่สุพรรณผมไม่รู้มีคนชาวสุพรรณดูไหมนี่คืออีกหนึ่ง เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราความรู้ดีๆจาก บางกอกจะมาตกที่บ้านเรา ฉะนั้น ไม่ควรพลาด นะครับ เพราะว่าการศึกษามันก็ต้องต่อยอดกัน มันก็ต้องต่อยอด รู้ไม่หมดหรอก ใช่ป่ะ
ไม่มีสิ้นสุด
ไม่มีสิ้นสุดตรงนี้
ไม่มีสิ้นสุด
นะครับ
ใครที่ชอบผลงานของนายเฮงก็เดี๋ยวจะมีช่อง YouTube เพิ่มอีก
ใช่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 
ก็จะมีในส่วนของวิดีโอที่เป็นวิดีโอที่บางครั้งนายเฮงไลฟ์
ก็ ใช่ครับ
เอาไปรีรัน
เพราะว่าก็ได้ ทำให้แบบว่าเหมือนดูรีรันได้อะไรเงี้ย เพราะบางคนไม่ตรงเวลากับที่เราไลฟ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
บางทีดู YouTube ไม่ชัดบ้างเอ้ยดู Facebook ไม่ชัดดูไลฟ์แล้วไม่ชัดเสียงหายอะไรเงี้ยก็ไปดูที่รีรันได้
ใช่ นะครับ ก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับ
สถานีแห่งการเรียนรู้
และการแบ่งปัน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยว จริงๆแล้วถ้าเห็นข้างหลังเนี่ยก็พยายามทำอยู่
พาไปดูสักหน่อยไหม พาไปดูสักหน่อย
ว่า
ว่าเราจะทำอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
ได้
กล้องมุก
แล้วไม่มีคนอ่าน
เดี๋ยวว่าไปดูว่า
พาไปดูสักหน่อย
location
ทำ shop ใหม่ บอกเลยว่าทำไว้ต้อนรับคนที่อยากจะเรียนรู้เลยอยากมาเที่ยวสุพรรณคิดซะว่าที่ตรงนี้เป็นบ้านเพื่อนคุณแล้วกันเข้ามาไม่มีขาดทุนอย่างน้อยไม่มาซื้อของแวะเข้ามาเนี่ยคุณจะได้พลิกการเรียนรู้เล็กๆที่ผมจะวางไว้ให้แต่ละจุดในพื้นที่เนี่ยแล้วคุณให้คุณไปต่อยอด นะครับ
เราไปดูกันเลยคร่าวๆ
กำลังทำอยู่ป่ะ
นี่เป็นลูกรักของเฮงนะอันนี้ชื่ออะไรนะฮะน้องหมวย
คุณชิลลี่
อ๋อนิลี่
คนละตัว
อ๋ออีกตัวนึงชื่อ
ใช่นี่คุณชิลลี่
อ๋อคุณชิลลี่
ถ้ามาแล้วไม่เจอนี่ผิดร้าน
<laughs>
เนี่ยตัดแล้วจะเป็น shop แล้ว ทำพวกนี้ไว้ ก็ตั้งใจทำไว้อย่างมุมนั้นน่ะก็จะเป็นมุมรับแขกเลยคือเดี๋ยวเรามาแล้วก็จะมา หรือเพื่อนเพื่อนที่มาแวะมาเที่ยวก็จะเป็นโซนรับแขกของเขา
ไปเป็นโซนนู้นนะฮะ
ใช่
กล้อง
เนี่ย แล้วเดี๋ยวเรา
คือเดิมจะเป็นอะไร
ใช่เราจะหยิบขยับอะไรไปไว้ริมนี้แหละแล้วให้พื้นที่เนี้ย
ห้องอะไร
เป็นสื่อแห่งการเรียนรู้
ย้อนแสงเอาย้อนเหรออ้าวงั้นหมุนทางนี้หน่อย
ครับห้องพวกนี้เป็นสื่อแห่งการเรียนรู้คือจะทำเป็นคล้ายๆ shop เล็กๆที่คอยบอกว่าอย่างเช่นคุณเข้ามาซื้อ cam เนี่ย วัด cam ควรจะวัดแบบไหนวัดเอาเวอร์เนียลคีบหรือควรจะมีโรเตอร์หมุน นะครับก็จะทำเรื่อง trick เล็กๆเนี่ย ไว้สอนหลบวาล์วชนเมื่อไหร่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเป็น trick เล็กๆว่าทำเป็นโมเดล
เพราะว่ามีผ่าเครื่องตัวสอนไปแล้ว
ใช่ ถามว่า
เดี๋ยวพาไปดูเอาตรงนี้เสร็จก่อน
ทำตรงเนี้ย เข้ามาซื้อ cam มีเวลาให้ตัวเองสัก3 นาที5 นาทีมาหมุนดูมาศึกษาข้อมูลมาบ่อยๆได้ข้อมูลบ่อยๆข้อมูลก็จะเวียนวนกันไปว่าวันนี้ผมจะเอาเรื่องอะไรมาวางไว้นะครับเพราะว่า เราอยากจะให้คนที่มาซื้ออะไรแต่งรถเนี่ย มีความสุขกับการแต่งรถแต่งรถแบบมีความรู้แต่งรถแบบถูกต้องลดความเสี่ยงในการเสียหาย อะไรที่คุณซื้อไปเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า ช่างส่วนใหญ่หรือโรงกลึงเนี่ยเขาตั้งใจคิดและพัฒนามาแต่ประเด็นคือคนใช้ใช้ไม่เป็น เป็นศูนย์นะครับ ฉะนั้นที่ตรงเนี้ยผมทำไว้เพื่อตัวผมเอง และพี่ๆน้องๆช่างที่ผลิตอะไรให้เด็กทุกคนมีความรู้ นะครับก็ยินดีเดี๋ยวอีกไม่นาน
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องที่เตรียมไว้ดีกว่า
นะครับ ใช่
ที่ผ่าไว้ว่าจะสอนอะไรบ้างอยู่ด้านนู้นนะ
อย่างเงี้ยก็จะเป็นโมเดลเล็กๆนะครับโมเดลเล็กๆที่ทำเตรียมไว้ อย่างน้อยก็ จะได้รู้ว่าเครื่องยนต์มันหมุนแบบไหน นะครับจริงๆทำไว้ให้จริงๆตั้งกะว่า shop เสร็จเนี่ยจะทำไว้ให้เด็กๆหรือคนที่มาเนี่ยลองหมุนด้วยตัวเองเลยว่า จังหวะ overlap จริงๆเนี่ย มันชนตรงไหนแน่ มันชนตอนนี้หรือตอนไหน ไอ้คำว่าหลบวาล์วยกเยอะ cam ยกเยอะเนี่ย แล้ววาล์วชนจริงไหมหรือชนที่ overlap หรือชนที่ตรงไหนคือสื่อพวกเนี้ย หนึ่งโมเดลเนี่ย มันสามารถบอกอะไรคุณได้เยอะมาก
แล้วนี้ก็คือเป็นหนึ่งสถานีที่จะสอน
หนึ่งสถานีใช่เพื่อการเรียนรู้ ทุกคนอาจจะมองว่ายากแต่ผมมองว่าเรื่องบางเรื่อง คุณจะได้รู้ว่า อะไรที่จะต้องระวัง อะไรที่จะต้องดูแล แล้วอะไรที่จะต้องตัวคุณเองต้องรับผิดชอบไม่ใช่ อะไรก็อะไรอะไรก็อะไรฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความรู้คุณเข้าใจคุณจะรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น นะครับเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมเริ่มทำเรื่อยๆในรูปแบบของผมนะครับ
ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานต้องขอบคุณนายเฮงมากที่ร่วมแบ่งปันความรู้แล้วก็ ทดสอบสินค้า
ครับ
แล้วไปจนถึง ร่วมกันในเรื่องของการพัฒนาหรือ เพิ่มเติมความรู้ให้กับพี่น้องช่างของเราทุกคนนะ
ครับ
ในสถานี ของนายเฮงตั้งชื่อว่าสถานี
การเรียนรู้และการแบ่งปัน นะครับ
ก็ใครที่ชอบก็ติดตามแฟนเพจนี้ไว้แล้วก็ช่อง
ครับ
YouTube ที่นายเฮงจะทำเพิ่มขึ้นมานะครับก็คงจะได้ความรู้เพิ่มมาเยอะนะครับ
ครับ อย่างน้อยก็ เป็นมุมมองใหม่ นะครับ
งั้นวันนี้ก็น่าจะขอบคุณ
ประมาณนี้
นะครับ
นะครับ ก็
สวัสดีครับนายเฮง
ขอบคุณ
สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมเจอกันรอบหน้าคำถามอะไรพิมพ์ไว้นะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันสมบูรณ์ว่ามันจะเกิดประโยชน์กับคุณแค่ไหน
จะเป็นยังไง
ทุกสนามไม่ต้องถาม We are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We are killing this shit King Brad We are killing this shit King Brad We are killing this shit.